สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ PT Channel นะครับ วันนี้ผมจะพา พี่น้องมา ดูรีวิวรถซาเล้งพ่วงข้างนะครับ พอดีได้บรรยากาศ ข้างหลังเลยครับแต่ช่วงบรรยากาศหลังพายุ ตอนนี้แดดจ้าเลยครับ ดูข้างหลัง มีทุ่งนาเขียวขจีเลย ข้าวกำลังมาเลยครับตอนนี้ พอดี ได้มีโอกาส มารีวิวในช่วงวันหยุดพอดีครับ หยุดงานก็เลยมารีวิว ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม อยู่ข้างคลองข้าง ทุ่งนา น้ำเต็มเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมพามารีวิวเลยครับผมมาดู พ่วงข้างที่ผมซื้อมานะครับ โอเคครับก่อนอื่นมาดู รถที่ผม ทำเป็นพ่วงข้างนะครับ ก็คือเวฟร้อยสิบนะครับ ปี ก่อนล่าสุดนะครับ อันนี้ผม ออกมาได้ น่าจะปีนึงแหละ ตัดสินใจ ทำซาเล้งเลย ก็เสียดายรถอยู่นะครับ แต่ก็ เอาไว้ใช้งานครับ ไว้ใช้ขนของขนอะไรมันจะได้ขนเยอะๆครับผม แต่มันก็จะได้อย่างเสียอย่างครับ ผมพามาดูตรง นี่ครับตรงท้าย โอ้โหดูท้ายนะครับ <laughs> แจ๋ว ล้อเป็น ล้อแม็ก สองล้อเลยนะครับ โอเค คอนี้ไม่ได้เจาะนะครับ คอนี้ ขึ้นเหล็ก แล้วก็ดัดดัดโค้งตามไอ้ขอบที่ ขันน็อตตรง คอรถนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เจาะสักนิดเลยดูได้ดูก็ได้ครับ นี่ครับไม่ได้เจาะ โล่งๆเลยไม่มี เหล็กใช้เหล็กแป๊บประปาครับผม ดัดโค้งตามรูป แล้วก็ปูแผ่นด้วย เหล็กแผ่นหนาประมาณน่าจะสองมิลถึงสามมิลนี่แหละครับ ประมาณนี้ ดูด้านท้าย ด้านท้ายนี่ดู อลังการมากเลย ผมชอบตรงนี้แหละ ตรงท้ายมันเนี่ย มันดูบึกบึนดีครับ ก็มีตัวป้ายทะเบียน โอ้อันนี้โชว์ป้ายทะเบียนเลยครับผม อันนี้งวดเมื่อกี้ครับ ออกมาแล้ว ก็เป็นราวขึ้น พร้อมหลังคา เปิดท้ายนะครับตัวนี้ เปิดท้ายได้ นี่เปิดท้าย เปิดอันนี้ผม ใช้งานมาแล้วอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆก็เลยมีรอยนิดนึงนะครับ ปิดท้ายก่อนแล้วก็มีโซ่ โซ่ล็อก อย่างดีนะครับเนี่ยอันนี้ มีสำหรับนั่ง ให้คนนั่งโดยสาร ด้านท้ายมี ไฟท้ายให้นะครับ ไฟเลี้ยวพร้อมไฟ ดีสีแดง ผมให้ดูด้านท้ายก่อน นี่ครับด้านท้าย พร้อมหลังคาอันนั้น กันศาสตร์ครับผม <laughs> พอดีเติม เติมแต่ง มาดูด้านข้าง ด้านข้างครับ นี่ครับด้านข้าง อันนี้น่าจะ กว้าง กว้างประมาณเก้าสิบยาวเมตร เมตรยี่สิบมั้งครับน่าประมาณนี้ อันนี้ ล้อเป็น น่าจะล้อมือสองครับแล้วก็แม็กเอ้ยไม่ใช่แม็กไอ้ ดุมมือสองขึ้นซี่ใหม่แล้วก็ ไอ้ โช้คโช้คใหม่นะครับสอง สองตัวหนึ่งคู่ ล้อเก่า แล้วก็ ตัวเฟรมตัวนี้เป็นเหล็กหนาประมาณ ประมาณ ไม่เซนหนึ่งก็เจ็ดมิลแปดมิลนี่นะครับประมาณนี้ ผมว่ามันก็ดูสวยนะครับแต่ผมชอบ ชอบเป็นเออ เป็นอาร์มรถ มอเตอร์ไซค์มากกว่า แต่ถามว่าเหล็กอันนี้เหล็กก็แข็งดีครับทนเดี๋ยวผมผมลองถอดแล้วก็โยกดูแล้ว แข็งดีแล้วก็บังโคลนบังล้อบังฝุ่นนะครับ เป็นล้อยาง ของ ล้อยางน่าจะล้อยางรถเวฟนี่นะครับ ต่อ มาตัดแล้วก็ทำเป็นบังโคลน แล้วก็ ขอบตัวนี้หุ้มด้วยแผ่นอลูมิเนียมครับเฮ้ยแผ่นสแตนเลส แล้วก็เหล็กแป๊บประปา แล้วก็ตรงราว คนนั่งกันตกเป็น ดัด ขึ้นรูป สวยดีนะครับ ด้านข้าง ดูด้านหน้าครับ ในด้านหน้าเท่ สวยดีครับผม พอดี ซื้อมาได้อาทิตย์ กว่าแล้วครับพอดีทำงานก็เลยไม่ได้มารีวิวให้ ให้ทุกคนได้ดูพอดีวันหยุดเลยมีโอกาส ได้รีวิวให้ดูเลยครับตอนนี้ เวฟ คือสั่งได้ครับผมสั่งเขาก่อน สั่งประมาณเดือนหนึ่งเพราะเขาไม่ทำเผื่อนะครับเขาจะให้สั่งอย่างเดียว ส่วนหลังคาครับ หลังคาก็จะเป็น หลังคาผ้าใบ สีน้ำเงินแล้วก็ มีเหล็กแผ่นหนา สองมิล ปูทับพาด นี่ แล้วก็เหล็กแป๊บประปาคาด เป็นผ้าใบแล้วก็มี แผ่น แผ่นสังกะสี แผ่นเหล็กสังกะสีครับคาดตรงนี้ แต่ตรงนี้เป็นผ้าใบนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะสั่งให้เขาเป็น เราจะเป็นผ้าใบหรือว่าเราจะเป็น เป็นสังกะสีก็ได้ ส่วนนี้ ผมทำเอง <laughs> พอดีฝนตก เลยทำ กันสาดเลย นี่ครับโดยรวมแล้วสวยดีครับชอบ เห็นที่แรกผมชอบเลยครับ ก็เลยสั่งให้ แฟนผมทำให้ สั่งก็ทำครับ อ่ะดู รอบแล้วนะครับ โอเค สวยดีครับ ถ้าทุกคนสนใจก็สอบถามผมได้ครับ นี่ ด้านข้างอันนี้เวฟเดิมๆเลยนะครับ แต่สเตอร์ผมนี่ใส่สามสิบหก ปกติ ใส่ สามแปดสี่สิบนี่วิ่งพอดีเลย ผมใส่สามหกจะอืดไปนิดนึงครับ แต่ก็ก็ได้อยู่ ถ้าสนใจก็สอบถามผมได้ครับผม หรือไม่ก็สอบถามตาม นี่เลยครับ นี่ผมสั่งจากนี้ เอกสุขการช่างนะครับผม พอดี ผม รีวิวให้ ผมซื้อมาจากตรงนี้แหละครับ ตรงให้สั่งแกทำนี่แหละ แกก็เลยทำให้ผม ก็เลยได้โอกาสรีวิวให้เลยนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามผมได้ครับ อันนี้ถามว่าเรื่องราคานะครับ อันนี้ผมซื้อมา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม อันนี้ผมสั่ง ก็โอเคนะครับ ดูสวย ก็ถือว่าไม่แพงนะ ผมเห็นแล้วคืออยากได้เลยครับ อันนี้เวฟ บรรทุก น่าจะประมาณน่าจะได้สักสองร้อยโลสองร้อยขึ้นนะ นี่ได้ แต่ถ้าไม่อยากให้มันหนักเกินก็ร้อยกว่าก็พอแล้วครับ ไม่ต้องเอาหนักเกินไป ขับ ง่ายดีครับ ขับไม่ยาก นี่เป็นเหมือนบันไดขึ้นเลย โอเคครับผม ผมชอบนะครับ ชอบตรงที่ท้ายมันนี่แหละ ที่คาดเป็นสีชมพูเนี่ย อันนี้สั่งสีได้นะครับ เอาจะเอาสีน้ำเงิน สีขาว สีชมพูเลย อันนี้ผมสั่งสีนี้เลยครับ น้ำเงิน ไอ้สีฟ้า น้ำเงินฟ้า สีชมพู ครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ นี่นะครับทรง สวยครับผม ดูรอบๆ รอบไปพอมีทุ่งนาด้วย ครับ โอเค ครับผม ชอบก็ อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็ได้โอกาสมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ ดำแดง โอเคครับผม อันนี้ทุ่งนาครับ ทุ่งนาที่ผมได้มาถ่าย อยู่แถวคลองบ้านผมเองนะครับ นี่ครับคลองน้ำกำลังล้นช่วงหลัง พายุ พายุอะไรนะพายุเตี้ยนหมู่ น่าจะหมดไปเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่าพายุตัวไหนจะมานะครับ ก็คอยดูต่อไป ถ้ามาก็น้ำก็คงเยอะกว่านี้ โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับ จากที่ผมรีวิวให้ทุกคนได้ดูเมื่อกี้ สวยไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กด ไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืม กดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าได้มีโอกาสก็จะมาทำ คลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผมโอเคครับครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ